สวัสดีครับพบกับผมนะครับพีค SEEK คนดีคนเดิมนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Seek Unbox นะครับวันนี้เราจะมีรองเท้า cool ๆมาเปิดกล่องกันให้ดูอีกแล้วนะครับ Air Jordan 3 Retro นะครับสี Cool Grey นะครับสุดยอดมากนี่ นะฮะหน้าตาแบบนี้ความพิเศษของตัว Cool Grey เนี่ยนะฮะหลายอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นเนี่ยคือชื่อรุ่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ Air Jordan 3 Retro สี Silver Sport Red Light Graphite นะครับสีทั้งเทาอ่อนเทาเข้มสลับกันไปนะครับแล้วก็มี Elephant Print ประกอบกับสีส้มอ่อนออกไปทางเหลืองทางทองนะครับแล้วก็สีแดงผสมกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ออกมาเลยตั้งแต่ปีเป็น Retro นะครับตั้งแต่ปี 2007 จนมาปีนี้ปี 2021 นะครับก็ 14 ปีแล้วนะครับอันนี้คือความตื่นเต้นของเขานะครับ 2007 แล้วออกอีกครั้งปี 2021 นั่นเองนะครับก็ ที่ผมชอบคือมันมีความ luxury นะครับคุณภาพของหนังดีมากๆนะครับจะเป็นแบบ tumble leather นะครับหนังจะมีที่เป็นเหมือนลายแบบลายหนังทำให้ความรู้สึกมันคือแบบหนังมันจะนุ่มหน่อย detail ของ Elephant Print ต่างๆนี่ก็ดีงามมากๆนะครับด้านหลังเป็นโลโก้ Jumpman สีแดง Air สีส้มนะครับสีส้มเหลือง sock liner นี่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ midsole ตรงนี้เป็นสีขาวด้านหลังด้านหน้านี่เป็นสีเทาเข้มความ luxury ของมันเนี่ยเนื่องจากมันเป็นรองเท้าในแพ็คที่ชื่อว่า Air Jordan LS นะครับหรือว่า Air Jordan Luxury นั่นเองซึ่งในปี 2004 ถึง 2007 เนี่ยเขาก็จะมีออกมาหลายรุ่นนะครับทั้ง Jordan 3 Jordan 4 มันจะมีความพรีเมียมของวัสดุมากกว่ารุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยสี Cool Grey เนี่ยมันก็มีในรุ่นอื่นๆด้วยที่ดังๆก็จะเป็น Jordan 4 Cool Grey นะครับที่ SEEK เคยมีขายแล้วก็ Jordan 11 Low Cool Grey SEEK ก็เคยขายไปก็หมดอย่างรวดเร็วนะครับในอนาคตที่ SEEK ก็อาจจะมี Air Jordan 11 Cool Grey ขายด้วยเช่นกันนะครับถ้าใครเป็นนักสะสมเนี่ยก็ไปวางด้วยกันก็จะสวยมากนะครับทั้ง Jordan 3 Jordan 4 แล้วก็ 11 Jordan 3 Retro Cool Grey จะวางจำหน่ายที่ SEEK นะครับทั้ง 3 สาขานะครับ SEEK Central Embassy SEEK Central ลาดพร้าวแล้วก็ SEEK เมกะบางนานะครับรวมถึง www.seekthailand.com นะครับทั้ง 4 ที่เลยนะครับในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับในราคา 6,700 บาทนะครับก็คือเป็นราคาของ Jordan 3 นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ Jordan 3 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Jordan ที่ดีที่สุดแล้วล่ะถ้าเปรียบเทียบใน Jordan หลายๆรุ่นนะครับหลายๆคนที่เป็นนักสะสม Jordan ก็คือจะชอบ Jordan 1 กับ Jordan 3 นั่นแหละเพราะว่า story เนี่ยมันดีมากมันเปลี่ยนโลกในหลายๆอย่างนะครับน่าจะมีคนรีวิวไว้เยอะแล้วลองไป search หากันได้นะครับของ Seek Unbox เองก็เคยทำไว้นะครับติดตามกันได้นะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ Seek ทุกสาขานะครับก่อนจากกันไปก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ Seek Unbox นะครับได้ทุกช่องทางนะครับของ Seek นะครับทั้ง Seek Facebook Seek Instagram แล้วก็ Seek YouTube นะครับแล้วก็ www.seekthailand.com นะครับขอบคุณมากครับ